อยู่ชลบุรีมาตั้งนาน ก็เพิ่งรู้ว่าทุกวันอังคารหาดบางแสนจะโล่งแบบนี้ปาทุกคนไปเที่ยวหาดบางแสนกัน ถึงแล้วหาดบางแสนอย่างโล่งเลยหุยกล้องวงจรปิดปะเนี่ย หมุนได้ขนาดนี้ไม่น่าไว้วางใจแล้ว Take photo Take photo Shoot vlog สวัสดีครับ เราจากช่อง YAKCAMPING เย้ เที่ยวพอสนุกแล้วปะกลับบ้านกันดีกว่า เอ๊ะ เดินเล่นมาสักไกลจอดรถไว้ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว จอดไว้ตรงนี้นี่เอง ดีนะ ดูผ่านกล้องได้ เฮ้ย ใครมาทำอะไรหน้ารถเรา เฮ้ย อย่านะเว้ย
แกเป็นใคร
หนูบอกว่าหนูชื่อพืชค่ะ ชื่ออีพืช
ใช่
ดูคลิปย้อนหลังง่ายๆ ไม่ต้องถอดเมมให้ยุ่งยากแค่เปิดแอป 70mai คนอะไรอะโคตรเท่เลย ตัวภาพและวิดีโอทั้งหมดคมชัดและสวยมากไม่คิดว่าจะออกมาจากกล้องติดรถยนต์ ยักษ์เอาภาพจากกล้อง 70mai Dash Cam 4K Omni มาฝากคมชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืน
การออกนอกเลน คำเตือน รถข้างหน้า การออกนอกเลน
เพื่อนร่วมทางใหม่ของยักษ์เป็นไงบ้าง ล้ำเกินใครเลยใช่ไหมล่ะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจกดที่ตะกร้าได้เลยของดีจริงยักษ์ confirm ไปแล้ว บ๊ายบาย